อ่าสวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ อยู่ที่
คนสดินลงน้ำ
เอ่อสุรินทร์นะคะอยู่ที่บรรยากาศนะคะ บริเวณแม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม
โทรศัพท์อยู่
หึ
คือจังได
ของข้อไว้อย่างดีได้อย่ามันหล่นเนี่ย
ถือคือ
คอยไฟไฟด้วยเนี่ย
เออนะครับ
อ่านะครับ
น้องบีคือทำทาสิให้เป็นห่วงแม่คู่บ่ลูก
บ่บ่ห่วงแล้ว
เป็นห่วงแม่คู่หลายใส่ว่าสิว่าเอารถเครื่องไปบ้างหัน
บ่มีคนขับเครื่อง
น้องบี
เอาบ่
น้องบีครับแก
สวัสดีนะคะน้องบี
ไปเฮ็ดหยังฟังพูด
ไปหยังก่อใหญ่ใช่ล่ะไปเฮ็ดอีหยังก่อใหญ่เพชรแม่ไปหยังเมื่อคืนบ่ได้มา
เอาประทิบเดือดตกน้ำนี่น่ะ
ไปขอปูทำหลอน
ไปขอปูถ้ำหลอน
เป็นทำหลอนอยู่กำพู
เออ
เออถ้าความเบิ่งว่าจังไหน
ปูทำหล่นนี่ก็ได้โดนแล้วว่า
โอ้ยเมื่อคืนปูทำหล่อนนะแล้วว่าเจีย
บ่
อ่า
เพิ่นมาหลอกบ่
เป็นหยัง
เมื่อคืนแม่ครูมานี่ล่ะมานี่ล่ะบ่ได้มาเมื่อคืนนี่แต่ว่ามากับ
อ่า
ค่ะ
เออเฮาก็ไป
เพิ่นรถเห็นหยัง
ไปเลยใส่จังบ่มาให้เขาล่ะ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเห็น
ไปบ้าน
ไปบ้าน
มาไปบ้านในตลาด
แม่นเออเฮาก็บ่ฮู้
ไปบ้าน
เออลูก
เออเบิ่งเบิ่งฟังผู้เฒ่าเว้า
เอาเมียไป
ไปไป
นั่นไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่า
ไปสัมภาษณ์
เออผู้เฒ่าก็สิเว้าฮู้ตัว
เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวอยู่นี่บ่เพิ่นว่า
มีสุอยางแล้วอยู่นี่
ได้ฮู้แล้วเพิ่นมา
คือว่ามีสุอยางเคยเจอหยัง
ใน
ลาเห็นประจำนั่นล่ะ
เอาล่ะเว้าให้ฟังแหน่
เพิ่นก็บอกเออว่า
เพื่อนว่าให้เพื่อนฟัง
เอาเมียขึ้นไป
เป็นจังไหนเดี๋ยวไปถามผู้เฒ่าก่อน
เออเมื่อนี้เพิ่นก็ได้มาทำพิธีสมา
ไปบ่ได้พี่น้อง
เห็นหยังเห็นของดีบ่
ขึ้นบ่ได้ค่ะพี่น้องอ่ะบรรยากาศแล้วผ้าใบมา
มันอยู่บนปูทำหลอน
ปูทำหลอน
แม่นเจ้าของเบิ่งที่อยู่นี่
เออพี่น้องก็อดทนเอาเด้อครับเด้อ
เฮียไว้ตะโดนแล้วเฮียแตกไว้ตะโดนแล้วเพิ่น
เออรู้สึกว่าสิฮ้อนแน่จักหน่อย
เอาเฮียไปบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นว่ารักเพิ่นไป
นี่ก็ยังบ่สะดวก
ก็เลยแม่ครูไปขอเพิ่นขออนุญาตจากเพิ่นฟังพูน
จ้าแม่
เออตอนนี้ก็ดีอยู่
เพิ่นเลยว่าไปขออนุญาตจากเพิ่นฟังพูนเพิ่นว่าที่ปูทำหล่อนกำพูน
เออ
เพิ่นว่าเอาเฮียขึ้นฮอดก่อนนั่นบ่ได้ขอเพิ่นว่ารักของเพิ่นไป
โอ้
บัดนี้ฮู้ของฮู้ปองแล้วก็เลยไปขอเพิ่นจ้า
ไปบอกไปขอเพิ่น
แม่นไปขอไปกล่าวเพิ่นไปขอเพิ่นขึ้นไป
เด้อพอเด้อ
เอาเครื่องไปเซ็นไว้เพิ่นนำเนาะแม่
จ้าไปขอแม่ตะเคียนนี่ล่ะองค์นี่ล่ะไป
อืม
เพิ่นให้เพิ่นบ่อยากให้ไปก็เลยไปขอเพิ่น
โอ้
ค่ะ
คนหายแห้ง
ลงมาทีหลัง
บ่อันนั้นเฮียคันก่อนนั่นน่ะว่าเอาขึ้นไปบ่ได้ขอบ่ได้กล่าวเพิ่น
อืม
สำลักเฮียเพิ่นไปเพิ่นว่า
ค่ะแม่
แล้ววันนี้วันนี้ก็ถามว่า
สังกะสีปังปัง
เพิ่นสิเอาอีหยังแน่ขออีหยังแน่เพิ่นก็อยากได้เคียงอันนั้นอันนี้ล่ะเนาะ
จ้ะ
ก็เลยแต่งไปเลยแม่ครูไปขออยู่กำพุ่นเพิ่นยังสิให้เพิ่น
ขสันพิษเพิ่นเนาะแม่เนาะเพราะว่าเธอแรกกับพิษแล้วห้านี่ห้าที่สองแม่ตะเคียนขึ้นใหม่เขาต้องไปบอกตีแม่
เพิ่นว่าเพิ่นเฝ้าไว้โดนแล้วอันทรัพย์สินเงินทองหยังเพิ่นอยู่ในหันหลายอยู่เพิ่นวางซี่เพิ่นเฝ้าน่ะปูทำหล่อนน่ะเพิ่นเฝ้าไว้โดนแล้ว
ย่างลงมาหนีมานี่
ปูคำหล่อน
แม่นซื้อปูทำหล่อน
ปูทำหล่อน
ทำหล่อน
สมัยตะกี้พวกข่อยเอิ้นตาทำหมอหล่อนทำหมอหล่อนย่านผีหลอกแม่น
ทำหล่อน
แม่นไปเลี้ยงควายตะกี้ก็ว่าทำหมอหล่อนทำหมอหล่อนแล้วย่านผีหลอกเนาะ
โอ้
เป็นป่าเป็นดงเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่กันนั่นล่ะ
ฟังคุณน่ะแม่นเลยมันบ่เพิ่นดูแลปกปักรักษาอยู่
แม่นประมาณกันล่ะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยตะกี้ก็ย่านตะมันทำหมอหล่อนย่านตะผีหัวหล่อนหัวหล่อนทั้งที่ที่ผู้ข่อยก็
ยามบ่อยู่อั่นไปหันไปนี่ฝากควายไว้กับเพิ่นว่ามาเลี้ยงควาย
กะจะฝากบ่ฝากแล้วมันย่านเนาะ
โอ้
สิบล้านแล้ว
เอาได้บานนี่มาฟังทางนี้ได้บานนี่ฟังทางพี่
นี่พวกพวกหลานก็เลยบอกว่ากเฮ็ดสาราขอเฮ็ดสาราถ้าแม่นเป็นจังบุญวางสิ
นี่ว่าจังไดก็บ่ได้ยินค่ะ
คันว่าคันคันหมู่ลูกหลานได้เงินแล้วนะสูเสียไปเฮ็ดหยังผู้สิให้ซั่นบัดนี้ลูกหลานก็เลยบอกว่าขอไปเฮ็ดศาลา
ป้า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 บอเราเอาเราไปน้ำนี่
เอาเหล่าไปนะ
เอาเราไปน้
เอาให้เพิ่นที่นั่น
เอามากี่เหล่า
บรรยากาศสุดๆร้อนๆครับร้อนจนว่า
ห่อนจน
เพิ่นว่าจังไดก็แม่ท่านได้ฟังอยู่ทางพี่หันมาใหม่แล้ว เพิ่นเพิ่นบอกว่าจังไดก็
ลุกขึ้นมานี่วูบเลยครับ
อย่าคูบกันเด้อ
มามา
ำแม่ยายหมายเจ้าจะไปเฮ็ดหยัง
ตอนนี้กำลังไอเตรียมของนะคะท่านผู้ชมเอาของไปเซ็นไว้แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นกลับมาเอามาเอาเราเนาะของเซ็นไว้ต้องไปไหว้ปูทั้งคุณพร้อมนะคะ ปูหัวหล่อนวะติ
ปูทำหลอน
ปูปูถ้ำหล่อน
เอิ้นเพิ่นจะตะทำหัวหลอนตะเป็นเด็กเป็นน้อยตะนี่หมาหูความหมานะเพิ่นมาเอิ้นจังซั่น
ค่ะเพิ่นเคยเฮ็ดให้เห็นอยู่บ่แม่
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นประจำพวกข่อยหักย่านแต่พ่อแต่แม่เพิ่นหลอกดี
เพิ่นมาหลอก
แม่น
หลอกซื่อๆบ่คือบอกเลขนำแน่ค่ะ
บ่ทันได้บอกเลขเพิ่นบอกว่าคันสูอยากสูสูได้เงินแล้วสูสิเฮ็ดหยังสูสิสร้างหยังสูจะตัวกูเด้อแล้วก็บอก
หมายความว่าล่าสุดนี่แม่นบ่
แม่นเมื่อคืนนี่ล่ะ
สดๆนี่
แม่นเมื่อคืนนี่พวกข่อยมาเมื่อคืนมา
เพิ่นบอกไผเพิ่นบอกไผคะ
บอกเบิดเลยที่มาจากกัน10กว่าคนเมื่อคืนมาฟัง
อ๋อสิบสิบกว่าคนนี่เห็นหมดทุกคน
แต่ว่าแม่ครูนะเพิ่นเพิ่นลงหลังแม่ครู
โอ้
แต่คนนี้เพิ่นเห็นเห็นเลยนี่เห็นเลย
เพิ่นลงหลังแม่ครู
แม่ครูแบ่งไปแล้วเด้เนาะ
เออเพิ่นแบ่งไปแล้วไดเจ้าได้รับผิดชอบ
ผู้เห็นก็คือเห็นเนาะแม่เนาะอ๋อ
มันเผามันเพิ่นก็เลยขอขอให้แต่งให้คือ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยขอหมู่นี้ล่ะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
เพิ่นสิให้โชคอยู่บ่งวดนี้แม่
ก็สิให้อยู่ตัวเพิ่นจังว่าสู้สู้ได้เงินแล้วสู้ไปเฮ็ดหยัง
ค่ะ
คืนนี้บ่มีเหล้ามาให้เรากิน
โอ้เมื่อคืนหิวเหล้า
ทำหล่อนเลยเราหนีเราว่ากูไปก่อน
แล้วว่ากูเสียโซกสู้ว่าซั่นบัดนี้
มาให้เปียก
มามาว่าซั่น
ให้หยัง
มีแนวแจกจักหน่อยบ่ว่าซั่นว่านี่ก็ขอสูบยาขอ
เงินเย็นผู้ใส่ล่ะ
แม่ครู่เพิ่นเว้าหยังให้ฟังบ่จ้าเพิ่นฝันเพิ่นหยังบ่
บ่เพิ่นบ่ทันได้เว้าเมื่อคืนเพิ่นมาซื่อๆเมื่อคืนแต่ว่าก็
เพิ่นมีเลขมักอยู่บ่เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่เรื่องเลขเรื่องเบอร์
เรื่องแรกก็มีตัวเดียวล่ะ
โตใดค่ะ
142ของเพิ่นน่ะล่ะ
142เด้อพี่น้อง
หนึ่งสี่สอง
142ของเพิ่นล่ะ
หนึ่งสี่สองก็เจ็ดสี่สองนั่นแหละตัวเดียวกันจ้ะหนึ่งก็เจ็ดตัวเดียวกัน
ได้ละ
ค่ะ
เพิ่นไปจุดหาเที่ยก็ได้ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เพิ่นว่าถูกคนละหม่องเด้แต่เพิ่นได้ตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยมั่นใจตัวนี้
อ่ะสรุปตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อฟังดีๆ ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
โศกน้ำกัน
ตัวใดก็ค่ะ
142หรือว่า742
หนึ่งสี่สองหรือว่าเจ็ดสี่สองเป็นแนวทางไว้ถ้าเกิดโชค
พิมพ์พิมพ์
ถ้าเกิดหมาน
นี่เมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่า
ว่า
มื้อนี้สิขอสองตัวเลขล่างให้
แม่ครู่ว่าสิขอสองโตว
แม่นมื้อนี้
ขอเลขลาง เพราะว่าเลขบนได้แล้ว
แม่น
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกเมื่อคืนนี่
ค่ะ
มื้อนี้สิขอเลขล่างให้
แม่นเพิ่นว่าแม่นี่สิให้มื้อนี้เลขเป็นเลขล่างว่า
แม่ตะเคียนขึ้นไม่นี่สิเอาให้เลขล่างตรงๆเลย
แม่นเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่
คันได้แล้วก็คือต้องไปทำบุญ
แม่น
ถ้าได้ตรงนี้เราไปเลยใช่ไหม
แต่แม่ครูนั่นบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเขาแต่งแบบนี้รอบแรกแล้วถ้าแม่นเขาถือเลขน้ำเพิ่นเนี่ย ต้องมาเซ็นเพิ่นสุรอบว่าซั่น
โอ้
บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นว่าสิถือเบิดบ้านเลยบ่ก็เลยวาจั่งซี่
ค่ะ
ครับผม
ถือทั้งตำบลมันว่า
โอ้
ถือทั้งตำบล
เขาเขาสิใจ
ทั้งตำบล
ใจเบิดบ่
ถือทั้งตำบลถือทั้งประเทศเด้อ
อันนี้คือแม่ครูเพิ่นบอกเมื่อคืน
ครับผม
ก็เลยถามเพิ่น
สี่สอง
เมื่อคืนมาจากโมงจากยามจากทุ่มค่ะ
หนึ่ง สี่สองครับ
จากสองทุ่มไปฮอดเกียบห้าทุ่มพุ่นล่ะ
โอ้แสดงว่าแบบเงียบสงัดแล้วเนาะ
แม่นวันนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นว่าบอกไปแล้วเนาะเพิ่นว่าผีหลายเพิ่นเลยบ่อยู่เลย
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
เพิ่นว่าผีผีบ้านเจ้าหลายเพิ่นว่า
ปล่อยมันก่อนเขาเมียหรอ
โอ้ผีบ้านเฮานี่หลาย
เต็มใจ
แม่น
เห็นกับตาอันบ่เนี่ย
บ่แม่ครูเพิ่นบอกว่าหลายเพิ่นเมื่อย
ผมเบาที่ครับ
ก็สิว่าเนี่ย
ขออนุญาตได้เก็บหลัง
เรียกอีหยังเกาะวังนึงเกาะเพิ่นว่าเสีย
เอาเบอร์พ่อแม่
เลขรัฐบาลนี่ละจ้า
หนึ่งสี่สองเนาะ
สี่สอง
เดี๋ยวรอสองโต้เนาะ
เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่น
หนึ่งสี่สองนะคะสอง
รอสอง
นะคะให้ท่านผู้ชมรอนะคะ
ตัว
ที่พอจากแม่ตะเคียน
แม่ตะหนึ่งสี่สองกับเจ็ดสี่สอง
เลขแม่คู่จุดถูก
แม่นจุดหาเทื่อก็ได้ตัวเดียว
ตัวใดค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
ทะเบียน
เบ้าให้ FC ฟังไหมเนี่ย
จะมีเลขทางรถนะครับ
แม่น
เออก็คือสี่หนึ่ง
เพิ่นจุดหาเทื่อเพิ่นก็ได้ตัวเดียวเพิ่นเลยมั่นใจตัวนี้
ครับผม
หนึ่งสี่สองกับ
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สองค่ะท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆนะคะ
ยังก็แม่จะให้มันอันด้วยเนาะย่านอัน
เกียรติยาครับ
เดี๋ยวรอสองตัวบนนะคะ กับแม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม
แม่บ่ต้องย่านอันดอก.